มันคงแซกแซกมีหน้าเราถ้าหน้าเราคงแย่เนี่ย เพราะไม่หนังน้อยไง หนังบาง หมอคงทำงานลำบาก เจ็บ หมอคงทำงานลำบากนะไงล่ะ
เจ็บไหม
โอเคครับ
นิดหน่อย พอทนได้ ชิวๆอ้าวโอ้โหอ้าวเขาชิวจะตายเห็นปะล่ะ ก็อย่าเห็นจะเห็นทำไมล่ะ นอนหลับตาไปจะได้ไม่เห็น
อืม เออดูเย็บปักไปร้อยมากเลย มันจะถักปากลงไปตรงนี้
เออรู้สึกกล้ามเนื้อเลยหมอ
รู้สึกไหม
รู้สึกถึงกล้ามเลยอะ
อืม
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ฉันโหดไปแล้ว
<laughs> เข้าไปถึง muscle เลยเหรอ
อืม
อืมโหดไป ช่วยไม่ได้แล้วล่ะเชียงคุณ
ไม่นาน
แต่เข็มมันอ่อนเหมือนกันนะเนี่ย เวลามันยาว มันทน
หมออันนั้นหลายเทคนิค เออ อันนั้น demo ต้องสวยเป็นพิเศษ ถูก
หน้าผมมีหนังเยอะนะ
อืมมีหนังเหมือนกัน
หนังเหนียวซะด้วย
มีหนัง
หมอแทงยากมากเลยเธอ หนังหน้าเหนียว
อืม
อืม
ยังอยากจะดูอีก ก็หลับตาไปสิ ใช่เหมือนเนา เหมือนเนาผ้า ใช่ไปแล้วก็ เออ ตามนี้มันเป็นตรงนี้มันเป็นรอยรอยรอยแล้วก็ดึง
มันนี่
เวลาเวลาเหมือนเราเหมือนเราถอน อุ้ย
ฉันมีความ
ตายไฟโขกหัวหมอตาย
เออ
เดี๋ยวหาค่ามือ
ตายตอนจบ โดน
หมอหมอสลบ ทีนี้ของมาแทงผิด
โดน โดน
ประตูสลาย
เออ
เจ็บไหมเคสนี้
โอ้โหแค่นี้หนังหน้าหนา
เออ ทนได้เธอ <laughs>
ชมชมอันนี้เป็นความชื่นชม อันนี้เป็นความชื่นชมค่ะ ไม่ต้องกลัว
นี่เอาจากมุมปากหรือว่าเอาจากตรงนี้ดี
พี่เล็กด้วยอันนี้เข้าก่อนไหม
อืม
เขาอยากดึงนะ นี่เลยเขาดึงเขาจะดึงนี้ขึ้นไป
อ๋อเหรอผมเหรอ หมอถามผมเหรอ
<laughs> หมอดึงอย่างนี้เลยหมอ เพราะว่าเขาอยากยกแก้มขึ้นไป นั่นแหละ
พี่เขาอยากเปลี่ยนโหนกนิดนึงโหนกมันใหญ่
อ้าวยกมันก็ต้องโหนกขึ้นสิ
กดลง อืม
เอามันหมดเลยนะ
เออ
ขอหมอดีไซน์ก่อนเออหมอก็ต้องดีไซน์นิดนึง
คุณหมอคะเดี๋ยวออนใหม่มาแทนให้นะคะ
อ๋อค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวมูไปข้างใน
ไม่เป็นไรค่ะ
หมอต้นลงเคสนี้ไหม
อันนี้ก็ยังไม่เลิกอันนี้ก็ยังไม่เลิก
ต่อเลยมา
อันนี้ก็ยังไม่เลิกอีก
ช้าเหรอครับ
ชาไหม
หมอลงนก
ชาปะ
โอ้ รู้สึกเลยไหมเมื่อกี้เนี่ยถึงกล้ามเนื้อเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
อืม
โอเคป่ะชาป่ะ ชา
โอ้โห ลึกมากเลย
ลึกมากเลย
เชียงโกหมอไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวกับเธอนะ
มีความแค้นส่วนตัว มองว่าฉีดยาชาจะช่วยได้ดีขึ้นไหม
อันนี้ หมอว่า
ดีกว่าเนาะ เนาะ
มี nerve block มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยน่าจะ
ใช่ ง่ายกว่านี้ไหมเพราะยังไงมันก็แปะมันก็แค่ skin
แต่นี่คือ ฉันเล่นสอยหมดเลยนะ ฉันฉันสอยแบบ เพื่อความลิฟเยอะนะคะ
แต่น้องเขาอาจจะแบบ เนื้อไม่เยอะ
เออเนื้อไม่เยอะไม่มีสับคิวให้ฉันเท่าไหร่เลย
อืม
ตายละ แทงยากเหมือนกันนะ
มันหลุดมัน
ตายละ ถูกประทุษร้าย
เป็นสถานเจ้าของเนี่ย ติดล้อ
อื้อหือ
อาจารย์สมบูรณ์ขา อาจารย์สมบูรณ์ขา
โอ้โหมัน มันปึ๊กเลยอ่ะ
มัน มันกรึกนะคะ
กึกเลยเอ้ากึกนั่นแหละเขาบอกว่าต้องกึก
อ่ากรึก
เออเขาบอกว่าต้องกึก
อ่า เราจะสารนะคะ
นกเดี๋ยวพี่เล็ก
เอาสารนี้ไม่เจ็บแล้วหมอแล้วสารลองสารตรงดิลองสารตรง
อะไร มาได้ เราจะต้องสานเป็นตะข่ายใยไว้
ถ้าสารเอาแอลกอฮอล์ให้หมอหน่อยสิ
แอลกอฮอล์
เพื่อจะใช้แอลกอฮอล์เยอะ
เนี่ยเหรอคะเทเนี่ย
ใช่พอแล้ว
เก่งที่สุด ใครทำนาโนฮามอ่ะใครทำนาโนฮาม
หมอสองข้างมันจะเท่ากันไหม
ใครทำนาโนฮาม
เท่าสิ
นี่เหรอเออว่ะ ไม่หมอใส่ยาชาอยู่เดี๋ยวไม่เสร็จ
ใครทำกาไงกากาได้
เอาเลย
ไม่ค่อยมีเนื้อ เจ็บไหม เจ็บไหมเจ็บไหม
นิดนึง ผมไม่กลัวเจ็บหัว
กลัวไม่สวย
ใช่
อืม
ทำไมนี้มันไม่เจ็บเลยอ่ะ
เพราะอันนี้ไม่ได้ซิกแซกไง
ไม่เอาจะเอาซิกแซกอ่ะ
จะ
จะ
จะเอาซิกแซก request ว่า
เอ้ย อันนี้เขาเป็นตะข่ายไม่ต้องซิกแซกก็ได้
เออ
เออ
แหมมีก็ request อีกเอออยากซิกแซกแหม
ไม่ไม่ทำซิกแซก request อยากได้ซิกแซก เอาจากตรงนี้เลย หมอจะซิกแซกแค่ตอนต้นที่หมอจะดึง เอาไปตรงตรงปลาย
แล้วแล้วถ้าตรงบุ๋มมันจะหายไหมหมอ
โห
อะไรนะ
แล้วถ้าตรงบุ๋มมันจะหายไหมอย่างเงี้ย
หายเดี๋ยวก็ดึงออกมา มันให้ได้อยู่ใน dermis ไง
อืม
อันนี้ลึกมากเลยเหรอ
ลึกมากใช่ไหม
อืม มันจะไปทะลุแก้มฝั่งแล้วอ่ะ
ไม่ทะลุ
ยังไม่ถึงเลย
โอ้ ยมันจะไปทะลุแก้มได้ยังไงหรอ
ยังไม่ถึงแก้วเลย
อ้าวเข็มจะหมดแล้วฉันทำไปหน้าเดียวข้างเดียว
เข็มหมอขอเข็มเพิ่มเลยค่ะ หมอเบอร์อะไร
เอาเบอร์สั้นมากก็ได้ค่ะจริงตรงนี้ก็ใต้ตาเอาสัก
ยังเลยเจ้ายังไม่ได้อันนั้นเลย สำลีเออยังไม่ได้ใช้สักอันเลย
ฉันเตรียมแก้มน้อยมากเลย น้อยมากตอนนี้
มา กนิกาน่าจะลิฟต์กนิกา
รู้สึกมันลึกเนี่ย
บอกแล้วกนิกา
เจ็บ
ไม่เจ็บ
อ่ะนี่เราบอกเจ็บ เจ็บไม่เจ็บ พูดมาตรงๆ
เจ็บ
เจ็บ
โอเค
เข็มจิ้มเนื้อมันจะไม่เจ็บได้จะใด
ไม่เจ็บเจ็บเข็มทิ่มมันแต่มันไม่แสบนะ
ดันขึ้น
ร้อยไหมแบบ
สามแล้วกัน
โอ้โห
หมอไม่เอาออกจากกันหรอก
หน้ากระชับหน้าเด้งเดี๋ยวหน้าเด้ง
เขาทำแล้วเอาออกหมอคาไว้เลย
ใช่ คือเราไฮโซเราจะเราจะค้างไว้
แล้วแต่แล้วแต่บางคนก็คิดว่า
อือหือ
แล้วแต่จะดึงออกก่อนก็ได้
อันนี้ต้อง
จะไม่ดึงทีเดียวก็ได้
กระชับสุด
กระชับสุด
ๆเมื่อยเมื่อย
ไม่
ๆยกอย่างนี้ขึ้นไปเลย
ใช่ใช่ผมต้องการอย่างนั้นหรอ ผมว่าโหนกมันตก
อ๋อต้องหนกชัดขึ้น
อื
เลเซอร์ด้วย
ม
ยาชาเริ่มหมดฤทธิ์หรือเปล่าเนี่ย
ถ้าฉีดยาชาจะ
ดีแล้วค่อยๆเช็ดทีละข้างนะหมอเต้เนาะ
ฉีด มันจะมีที่ฉีดยาชาของเกาหลีบางคนก็ฉีดแต่ฉีดยาชาเนี่ยพอพี่ฉีดบล็อกครบทุกทุก area
อืม
คนไข้ผมเคยทำเกือบเป็นลม
อืม
ก็เจ็บมาก
อืม
กว่าจะมองชัดหนึ่งสอง
เจ็บเพราะฉีดยาชาใช่ไหม
สี่ห้าหกหกตำแหน่งนี่ก็ จะจะเป็นลม
กี้ดึงนี้ดึงนี้ จุดจุดจุด
แต่ถ้าคนฉีดยาชาเก่งก็โอเค
ไว้เปล่า
โอเค
สาม
แบบว่าฉีดยาชาแบบว่าอย่างเร็ว
คือฉีดยาชาเรายังยังไม่เจ็บอยู่ดีอะครับคือมันเจ็บ
ค่ะ
มันเจ็บปื๊ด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 อะมันเจ็บอยู่ดี
อ๋อ
ยาชา ยาชามันเจ็บมาก
อ๋อคุณเอ๊มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมแน่นอน ถูกต้อง นี่คุณเอ๊ เออเฮ้ย เราเรามาคุยกันเถอะเรามาคุยกันว่า
อืม อืม
เดี๋ยวหมอจะเอาออกบ้างนะจ๊ะ
อืม
อืม
คืออะไรคะ
จริงเลย
นี่มันกึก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 อืม
อืม
ให้เจ็บตั้งแต่ตอน
กึกกึกนี่
ตั้งแต่ตอนฉีดแล้ว แล้วอย่างเงี้ยถามว่า จำเป็นขนาดจะต้องต้อง ในส่วนของ ขนาดฉีดยาชาเนี่ยถามว่าถ้า ฉีดยาชาเจ็บกว่าแน่นอน ถูกไหมครับถ้า ถ้าถ้าเคยฉีดนะจะรู้ว่ายาชามันหนักกว่าแน่นอน ใช่ไหมครับมันมันปวดอย่างนั้นตลอด อย่างเงี้ยถามว่า feeling ขนาด
เป็นยังไงบ้างคะชยางกรก็ยังดูไม่เขียวนะจ๊ะ
แค่ประมาณสิบนาทีนะ
เห็นไหมอยู่แถวตรงนี้หมอ ตึง หมอดึง ตึง ตึงสารตรงนี้
หน้าลิฟต์เลยหน้าลิฟต์ นะ
นะ ไหนๆก็ไหนๆละ
ตรงคางเจ็บนะผม แสดงว่าแสดงว่าไอ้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 ตรงนี้ต้องมาเปิดเป็นช่วง
ตรงเนี้ยน่าจะเจ็บเนาะหมอเต้นะ
ร่องแก้ม
เสร็จดูอะไรไม่ได้เลย ใช่ครับ มันจะดูอะไรไม่ได้ เห็นไหมโป๊ะหนาเลย
ร่องแก้ม
ระวังไอ้ตัวนี้หลุดนะเต้ระวังเลย
เจ็บไหม
เออเนี่ยหมุนแล้วมันฟรีอ่ะ หมุนไม่ลง
เนี่ยมันจะห้องไหนเนี่ย
โอ อาร์
ดูดูแลแสงไฟอย่าให้
ของหัวหมอ
อย่าให้คอหัวหมอ
เออนั่นสิ
เอาไฟ กระตุกกระตุก
เดี๋ยวมันเจ็บนะ
แล้วก็ออกมาด้านหน้าคร่าวๆ
ยัง เจ็บไหมคะ
ร้อย
ชิวๆ พอทนได้
ตอนถอนออกเจ็บไหมเมื่อกี้ตอนถอนออก
นิดนึง
มันออกด้านข้าง
สงสัยหมอยุ่งหนีน้ำท่วมเหรอวะวันนี้
ใช่หมอยุ่งหนีน้ำท่วมยุ่งเก็บของอยู่
ใช่ไหม โอ้
เรียกว่าอะไรนะ อะไร
ไม่เยอะ สองปี
สามมิติ ตรวจหน้าสามมิติ
เออ แจ็คพอตจริงๆ
ถอนเร็วกับถอนช้าไหนเจ็บน้อยมากมากัน อืมดึงเร็วๆกับดึงช้าๆ
ดึงเร็วดึงเร็วเจ็บน้อยกว่า
เจ็บน้อยกว่านะ อืม
แต่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอ่ะเนี่ยมาเรียวเนี่ย แต่ตรงนี้ที่